การนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนผาอินทร์แปลงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู ปัจจุบันมีนายเมธีทิพรักษ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวศิรานีปราบหลอด ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีคณะครู สามสิบ คน นักเรียน สี่ร้อยแปดสิบ คน การนิเทศภายในโรงเรียน มีการวางแผนการทำงาน เพื่อสะท้อนผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้การนิเทศแบบกัลยาณมิตร ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยี มีการถามตอบในขณะที่เรียน ปัญหาที่พบก็คือ นักเรียนไม่มีความมั่นใจในการตอบคำถาม ครูจึงต้องฝึกกระบวนการในการใช้คำถาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ครูมีหน้าที่ในการเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง มีการบูรณาการเนื้อหาการเรียนรู้ เพื่อลดภาระงาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นการสร้างบรรยากาศการมีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีมอย่างท้าทาย มีกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมให้คณะครูมีการพัฒนาตนเองทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อให้ครูสามารถใช้ความรู้มาประยุกต์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนสามารถรู้เท่าทันสื่อ และใช้สื่อได้อย่างถูกต้อง